การบันทึกบัญชีเกี่ยวกับสินค้าคงเหลือ หรือว่า Inventory Accounting สินค้าคงเหลือ หมายถึงสินทรัพย์ที่ถือไว้เพื่อ 1. การขายตามปกติของกิจการ 2. อยู่ระหว่างการผลิตเพื่อขาย 3. อยู่ในรูปของวัตถุดิบหรือวัสดุที่จะใช้ในการผลิต การบันทึกสินค้าคงเหลือ หมายถึง การบันทึกบัญชีเกี่ยวกับสินค้าคงเหลือ โดยเป็นสินทรัพย์หมุนเวียน ที่มีมูลค่าและต้องบันทึกตามมาตรฐานการบัญชี วิธีการบันทึกบัญชีเกี่ยวกับสินค้าคงเหลือ มี 2 วิธีคือ 1. การบันทึกบัญชีสินค้าคงเหลือแบบต่อเนื่อง ประกอบด้วย 1. บันทึกการเปลี่ยนแปลงของสินค้าคงเหลือแบบเรียลไทม์ 2. เมื่อมีการซื้อหรือขายสินค้า ระบบจะอัปเดตยอดคงเหลือทันที 3. นิยมใช้ในธุรกิจที่มีการซื้อขายบ่อย เช่น ซูเปอร์มาร์เก็ต หรือร้านค้าปลีก วิธีที่ 2 คือ การบันทึกบัญชีสินค้าคงเหลือแบบสิ้นงวด ประกอบด้วย 1. ไม่บันทึกการเปลี่ยนแปลงของสินค้าทันที แต่บันทึกเฉพาะตอนซื้อสินค้า 2. คำนวณต้นทุนสินค้าคงเหลือเมื่อสิ้นงวด 3. นิยมใช้ในธุรกิจขนาดเล็ก หรือที่มีการซื้อขายไม่บ่อย
คำนวณต้นทุนสินค้าคงเหลือ ในรอบระยะเวลาบัญชี กิจการจะมีการซื้อสินค้าหลายครั้ง โดยแต่ละครั้งอาจมีราคาต่างกัน และมีการซื้อสินค้าออกไปด้วย เมื่อถึงสิ้นงวดบัญชี กิจการจะตรวจนับสินค้าคงเหลือ และคำนวณต้นทุนของสินค้าคงเหลือนั้น เพื่อใช้บันทึกบัญชี วิธีการคำนวณต้นทุน 1. วิธีเข้าก่อนออกก่อน FIFO First in First out สินค้าที่ซื้อมาก่อนจะถูกขายออกไปก่อน และเหมาะกับสินค้าที่มีอายุการเก็บรักษาระยะสั้น เช่น อาหารและยา 2. วิธีเข้าหลังออกก่อน LIFO Last in First out สินค้าล็อตที่ซื้อเข้ามาล่าสุดจะถูกขายออกไปก่อน และใช้เพื่อลดภาระภาษีเมื่อราคาสินค้าสูงขึ้น 3. วิธีถัวเฉลี่ยน้ำหนัก Weighted Average Cost คำนวณต้นทุนต่อหน่วยโดยเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักของต้นทุนสินค้าทั้งหมด มาตรฐานการบัญชีที่เกี่ยวข้องกับการบันทึกสินค้าคงเหลือ มาตรฐานการบัญชีฉบับที่ 2 เรื่อง สินค้าคงเหลือ เป็นมาตรฐานหลักที่ใช้เกี่ยวกับสินค้าคงเหลือ โดยครอบคลุมเนื้อหาสำคัญ 1. การวัดมูลค่าเริ่มแรก คือ การวัดมูลค่าที่ต้นทุน 2. การวัดมูลค่าหลังจากรับรู้ครั้งแรก คือ วัดมูลค่าที่ราคาทุนหรือมูลค่าสุทธิที่อาจรับรู้ได้ แล้วแต่จำนวนใดต่ำกว่า 3. วิธีการวัดต้นทุน เช่น FIFO และ Weighted Average 4. การรับรู้ค่าใช้จ่ายเมื่อขายสินค้า วัตถุประสงค์ 1. เพื่อกำหนดแนวทางในการรับรู้รายการสินค้าคงเหลือให้เป็นสินทรัพย์ 2. เพื่อกำหนดวิธีการวัดมูลค่าสินค้าคงเหลือ 3. เพื่อกำหนดการรับรู้ต้นทุนที่เกี่ยวข้องกับสินค้าคงเหลือให้เป็นค่าใช้จ่าย 4. กำหนดการเปิดเผยข้อมูล ขอบเขต ใช้กับสินค้าคงเหลือทุกประเภท ยกเว้น 1. งานที่อยู่ระหว่างดำเนินการภายใต้สัญญาก่อสร้าง ใช้ TFRS 15 2. สินค้าคงเหลือของเครื่องมือทางการเงิน ใช้ TFRS 9 3. สินทรัพย์ชีวภาพ ใช้ TAS 41
คำนิยามที่สำคัญนะคะ สินค้าคงเหลือคือ สินทรัพย์ที่อยู่ระหว่างการผลิตเพื่อขาย หรืออยู่ในรูปของวัตถุดิบ มูลค่าที่จะได้รับคืนสุทธิคือราคาขายโดยประมาณ หักต้นทุนการขาย ต้นทุนคือ รวมถึงต้นทุนการซื้อ ต้นทุนการแปรสภาพ และต้นทุนอื่นๆ ค่ะ ส่วนการวัดมูลค่าสินค้าคงเหลือนะคะ วัดที่ราคาทุน หรือมูลค่าที่จะได้รับคืนสุทธิ แล้วแต่ว่ารายใดต่ำกว่าซึ่งราคาทุนค่ะ ไม่รวมการสูญเสียวัตถุดิบโดยธรรมชาติ และค่าใช้จ่ายทั่วไปที่ไม่เกี่ยวข้องกับการผลิต วิธีการวัดต้นทุนนะคะ เฉพาะเจาะจง ใช้สำหรับสินค้าพิเศษเฉพาะรายการค่ะ FIFO เข้าก่อนออกก่อน คือสินค้าที่ซื้อมาก่อนจะถูกขายก่อน ถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนัก หมายเหตุนะคะ ห้ามใช้วิธี LIFO ค่ะ การรับรู้ว่าเป็นค่าใช้จ่าย เมื่อสินค้าถูกขาย ต้นทุนจะได้รับรู้เป็นต้นทุนขาย ต้นทุนอื่นๆที่ไม่สามารถจัดเก็บเข้าสินค้าคงเหลือ ให้รับรู้ทันทีว่าเป็นค่าใช้จ่ายค่ะ มูลค่าที่จะได้รับคืนสุทธินะคะ จะต้องประเมินทุกงวดบัญชี หากสินค้าชำรุดเสื่อมสภาพ หรือราคาตลาดลดลง ต้องตั้งค่าเผื่อค่ะ การเปิดเผยข้อมูลนะคะ กิจการต้องเปิดเผยอย่างน้อย 1. นโยบายการวัดข้อมูลสินค้าคงเหลือ 2. มูลค่ารวมสินค้าคงเหลือตามประเภท 3. วิธีการวัดราคาทุน 4. จำนวนสินค้าที่วัดตามมูลค่าที่จะได้รับคืนสุทธิ 5. รายละเอียดการเปลี่ยนแปลงในสินค้าคงเหลือค่ะ การตีราคาสินค้าคงเหลือณสิ้นงวดนะคะ หาก NRV น้อยกว่าราคาทุน ต้องปรับลดมูลค่าลงมาเป็น NRV ค่ะ หมายเหตุห้ามตีราคากลับขึ้นมาถ้า NRV เพิ่มในอนาคต ยกเว้นยังไม่เกินราคาทุนเดิม
1.
ครับสำหรับมาตรฐานการรายงานทางการเงินที่เกี่ยวข้องกับการบันทึกสินค้าคงเหลือนะครับมาตรฐานแรกนะครับก็คือมาตรฐานการรายงานทางการเงินฉบับที่13เรื่องการวัดมูลค่ายุติธรรมนะครับ มาตรฐานนี้นะครับก็จะใช้ในกรณีที่สินค้าคงเหลือต้องวัดมูลค่าด้วยมูลค่ายุติธรรมครับเช่นสินค้าคงเหลือที่วัดตามราคาตลาดหรือในธุรกิจเฉพาะบางประเภทเช่นเกษตรกรรมนะครับหรือว่าสินค้าโภคภัณฑ์ครับ สำหรับวัตถุประสงค์ของมาตรฐานนี้นะครับก็คือ1เลยเนี่ยเพื่อให้แนวปฏิบัติเดียวกันในการวัดมูลค่ายุติธรรมสำหรับรายการทางการเงินและรายการที่ไม่ใช่ทางการเงินครับแล้วก็2เนี่ยกำหนดคำนิยามของคำว่ามูลค่ายุติธรรมและวิธีการวัดที่สอดคล้องกันทั่วทั้งมาตรฐานต่างๆครับ การนำไปใช้กับสินค้าคงเหลือนะครับแม้โดยทั่วไปเนี่ยสินค้าคงเหลือจะวัดตามต้นทุนหรือว่าตามมูลค่าที่จะได้รับสุทธิแล้วแต่น้อยกว่าตาม TAS 2แต่ในบางกรณีนะครับสินค้าคงเหลือเนี่ยอาจจะต้องวัดด้วยมูลค่ายุติธรรมตาม TFRS 13 เช่นสินค้าทางเกษตรนะครับหรือว่าสินค้าคงเหลือในตลาดสินค้าโภคภัณฑ์ครับ ลำดับขั้นการวัดมูลค่ายุติธรรมนะครับในเลเวลที่1เนี่ยก็คือราคาตลาดที่สามารถสังเกตได้โดยตรงในตลาดที่มีการซื้อขายอย่างสม่ำเสมอ เลเวลที่2นะครับก็คือข้อมูลอ้างอิงจากตลาดอื่นนะครับที่ไม่ใช่ราคาซื้อขายโดยตรง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือที่เป็นสินทรัพย์คล้ายกันครับ ในเลเวลที่3นะครับก็คือข้อมูลจากการประมาณค่ามูลค่าทรัพย์สินที่ไม่มีในตลาดซื้อขายครับ สำหรับข้อควรระวังในการตีราคายุติธรรมนะครับก็คือต้องเป็นราคาภาวะตลาดจริงไม่ใช่ราคาที่ธุรกิจนะครับกำหนดเอง แล้วก็ต้องเปิดเผยวิธีการประเมินแล้วก็สมมุติฐานที่ใช้ในงบการเงินครับ ครับสำหรับมาตรฐานที่2นะครับก็คือมาตรฐานการรายงานทางการเงินสำหรับกิจการที่ไม่มีส่วนได้เสียสาธารณะนะครับ หากกิจการเป็นกิจการขนาดเล็กนะครับหรือว่าไม่มีส่วนได้เสียสาธารณะนะครับก็จะใช้มาตรฐานนี้ซึ่งก็จะมีแนวทางเรื่องการบันทึกสินค้าคงเหลือเช่นกันนะครับคล้ายกับฉบับที่2นะครับแต่จะเรียบง่ายกว่า สำหรับวัตถุประสงค์ของมาตรฐานนี้นะครับก็คือ 1 ลดความซับซ้อนของมาตรฐาน TFRS สำหรับกิจการขนาดเล็กนะครับที่ไม่มีหุ้นจดทะเบียนหรือว่าไม่ได้ระดมทุนจากประชาชนทั่วไปครับแล้วก็2นะครับเพื่อให้ง่ายต่อการปฏิบัติตามแล้วก็การจัดทำงบการเงินครับ
แนวทางเกี่ยวกับสินค้าคงเหลือ วัดสินค้าคงเหลือที่ต้นทุนหรือมูลค่าที่ได้รับสุทธิแล้วแต่น้อยกว่า ต้นทุน เท่ากับราคาซื้อบวกต้นทุนขนส่ง บวกต้นทุนแปรรูปที่จำเป็น วิธีการวัดต้นทุนที่อนุญาต FIFO Weighted Average การรับรู้ต้นทุนขาย เมื่อมีการขายสินค้า ต้องโอนมูลค่าต้นทุนไปเป็นค่าใช้จ่าย ระบบบัญชีที่ใช้จัดการสินค้าคงเหลือ มี 2 ระบบ 1. ระบบต่อเนื่อง Perpetual บันทึกทุกการเคลื่อนไหวของสินค้าแบบเรียลไทม์ ใช้ในธุรกิจที่ต้องการควบคุมสินค้าใกล้ชิด เช่น ซูเปอร์มาร์เก็ต 2. ระบบรอบระยะเวลา Periodic คำนวณมูลค่าสินค้าคงเหลือจากการนับปลายงวด ผลกระทบต่องบการเงิน สินค้าคงเหลือปลายงวด แสดงในงบดุลในหมวดสินทรัพย์หมุนเวียน ต้นทุนขาย แสดงในงบกำไรขาดทุน โดยคำนวณจากต้นทุนขายเท่ากับสินค้าคงเหลือต้นงวด บวกซื้อระหว่างงวด ลบสินค้าคงเหลือปลายงวด